Samsung Samsung เอ หนึ่งศูนย์ Samsung S สิบ Plus ไม่ใช่ เอ หนึ่งศูนย์ <laughs> วิธีแกะฝาหลังนะครับผม เผื่อเครื่องตกน้ำตกอะไรมาจะได้แกะเองได้ นี่ยังใหม่ๆอยู่เลย ก็ไม่ยากครับผมใช้ไดร์เป่าผมของท่านนี่ครับ เป่าวนไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็จะมีกาวแปะไว้เฉยๆรอบๆนี้รอบๆนี้นะ นี่เป่าวนไปเรื่อยๆ ใช้ไดร์เป่าผมของท่านนี่แหละง่ายๆ สะดวกสบาย ไม่มีไดร์เป่าผมก็ใช้อะไรดี <laughs> ทางร้านก็จะใช้ลมร้อนแต่งัดขึ้นก็ได้ครับ แต่ว่าก็อาจจะเสี่ยงเสียหายนิดหน่อย ให้กาวตรงนี้เขานิ่มๆ จะได้ยืดหยุ่นจะได้ออกง่ายๆครับผม นี่ก็ยังใหม่ๆอยู่เลย นี่นะครับผม ถ้ากาวนิ่มแล้วมันจะออกง่ายครับ ก็แทบจะหลุดเลย กาวนิ่มนุ่มนิ่มแล้วก็จะออกง่ายอย่างสะดวกสบาย นี่ครับกาวมือ ถ้าเครื่องไม่เคยแกะก็จะแน่นหนาถาวร เป่าให้กาวเขานิ่มๆมันก็จะออกง่ายครับนี่กาวนิ่มแล้วมันก็จะออกแบบสะดวกสบาย นี่ครับ แปะกาวไว้แค่นี้เอง นี่ครับผม เนี่ย ปึ๊บ แกะมาก็จะเป็นแบบนี้ นี่เครื่องยังไม่เคยแกะเลยนะครับ ตัวนี้เดิมๆ original โอเคครับ ใส่เข้าไปก็มีเทปกาวสอง ถ้ามันกาวเก่ายังแห้ง ไม่เหนียวก็ใช้เทปกาวเทปใส่เพิ่มเติมเข้าไปได้ครับผม แปะเข้าไปปึ๊บ นี่วิธีการแกะฝาหลัง Samsung S สิบ Plus เปิดเครื่อง <laughs> เอส สิบ Plus เพื่อมีประโยชน์สำหรับท่านบ้าง ขอบคุณครับผม